Update เทคนิครักษาหลุมสิวด้วยการแต้มกรด TCA เทคนิคไม้จิ้มฟัน เทคนิคการใช้ syringe และล่าสุดคือ Painting CROSS TCA เทคนิคต่างกันอย่างไร เทคนิคไหนดีที่สุด สวัสดีครับหมอรุจครับผมวันนี้หมอมี Update ล่าสุดนะครับของเทคนิคการรักษาหลุมสิว ด้วยการใช้กรด TCA หรือ Trichloroacetic acid นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีการรายงานมาได้เกือบ 20 ปีแล้วนะครับผม เทคนิคแรกในคลิปทาง ซ้ายมือนะครับ จะเป็นการใช้กรดความเข้มข้นสูงตั้งแต่ 75-100% โดยการใช้ wooden applicator หรือก็คือไม้จิ้มฟันนั่นเอง แต้มลงไปนะครับผม อันนี้เนี่ยเทคนิคหนึ่งซึ่งมีการพัฒนามากขึ้นก็ในปี 2020 นะครับ คือการใช้ blunt needle of insulin syringe คือใช้เป็นเข็มอินซูลินนะครับผม พบว่าก็เป็น 2 เทคนิคที่มีการใช้นะครับผม แล้วก็มี หมอก็ได้ใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับก็จะมีการพัฒนาเทคนิคขึ้นอีก คือการเป็นใช้ TCA Painting เทคนิคนะครับ เดี๋ยวหมอจะมีคลิปให้ดูนะครับ การรักษาของ TCA เนี่ยครับคือหลักการก็คือว่ากรด TCA เนี่ยจะไปกระตุ้นให้เกิดคล้ายๆกับเลเซอร์นะครับที่ไปกรอผิว จะไปกระตุ้นให้เกิด inflammation นะครับทำให้เกิดการสร้างและเรียงตัวของคอลลาเจนใหม่ โดยเฉพาะเหมาะสำหรับหลุมสิว หลุมลึกแคบนะครับ ice pick scar แล้วก็ boxcar acne scar นะครับก็จะเป็นเทคนิคที่ตั้งแต่ไม้จิ้มฟันใช้อินซูลิน syringe นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับผมซึ่ง ในปี 2022 นี่ปีนี้นี่เองนะครับก็มีการใช้เทคนิคที่เรียกว่า Painting CROSS TCA Technique ซึ่งเป็น modification of cross method of treatment of atrophic acne scar คือเป็นการปรับเทคนิคนะครับมาใช้เป็น อินซูลิน syringe เนี่ยแหละแต่ว่าจะใช้ในการที่ เหมือนกับระบายสีนะครับในหลุม deep box scar แล้วก็ deep ice pick scar นะครับอันนี้ก็ล่าสุดเลย 2022 ปีนี้เองนะครับ ซึ่งเทคนิค โดยการ จากการศึกษาแล้วก็ประสบการณ์ที่หมอใช้การรักษานะครับ ตอนนี้แต่หมอแทบไม่ได้ใช้ กลุ่มของไม้จิ้มฟันละนะครับ toothpick เนี่ยหมอจะใช้เป็นอินซูลินนี่ syringe technique แล้วก็ TCA Paint มากกว่าเพราะอะไร 1. สามารถลงได้ถึงก้นหลุมลึกได้มากกว่านะครับ โดยเฉพาะ ice pick scar เนี่ยเราสามารถลงได้ เพราะง่ายๆก็คือปลายเข็มมันเล็กกว่าไม้จิ้มฟันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ 2. สามารถ control ปริมาณ ของตัว TCA ที่จะใช้ได้ดีกว่านะครับ 3 คือเราสามารถรักษาขอบของ boxcar เนี่ยที่มันมีขอบชัดๆเนี่ยด้วยการใช้ TCA เนี่ยด้วยการใช้ syringe technique ใช้ syringe เนี่ยนะครับได้ดีกว่าการใช้ ไม้จิ้มฟัน ซึ่งเป็นเทคนิคดั้งเดิมนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับเทคนิคและความเทคนิคของแพทย์แต่ละคนนะครับผม ซึ่งเทคนิคของ TCA Paint โดยใช้ แล้วก็ syringe technique เนี่ยหมอก็ใช้มานานแล้วเหมือนกันนะครับผมพบว่าก็ ลงได้ลึกนะครับลงบริเวณขอบได้ดี Control Volume ได้ง่าย แล้วก็สามารถครอบคลุมบริเวณได้มากกว่าทำได้ง่ายกว่าด้วยนะสำหรับอาจารย์หมอนะครับ แต่ก็ต้องมีการเขาเรียกว่า control ปลดมือแล้วก็ ปริมาณต่างๆเนี่ยให้ดีนะครับ ต้องอาศัยประสบการณ์เป็นเทคนิคเหมือนโบราณละ แต่ว่าก็ได้ผลดีนะครับ โดยหมอมักจะใช้เป็นการรักษาเสริมร่วมกับการใช้ เลเซอร์ Infini Microneedle RF Picosecond Laser ต่างๆนะครับ จะได้ประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เทคนิคนี้เนี่ยก็ต้องระวังเนื่องจากในผิวคนเอเชียเนี่ยนะครับ จะเป็น skin type 3 4 5เนี่ยนะครับ มีโอกาสเกิด 1 รอยดำนะครับ 2 รอยแดงได้นะครับ 3 คือการที่ control ถ้าเกิดแบบปริมาณมากเกินไปนะครับ อาจจะกลายเป็นแผลเป็นที่กว้างขึ้นได้นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับในการเลือกการรักษาด้วยวิธีนี้นะครับ นอกจากหลังทำเนี่ยจะเป็นสะเก็ดอยู่ประมาณสักเห็นสีขาวๆเนี่ยเขาเรียกว่า frosting นะครับ มันจะเป็นปฏิกิริยาที่กรดไปทำกับทิชชูนะครับ เป็นอยู่ประมาณสัก1วันนะครับ แล้วก็ 4-5 วันก็จะเป็นสะเก็ดสีน้ำตาลแล้วค่อยๆหลุดออกนะครับพยายามรักษาแบบอย่าไปแกะไปเกานะครับ ทาครีมกันแดดทามอยเจอไรเซอร์หลังจากนั้นจะเป็นแดงๆอยู่
จากนั้น
นั่นนะครับก็จะเป็นแดงๆ เหมือนกับว่าเป็นการ healing process อยู่นะครับ อยู่ประมาณตั้งแต่ 1-2 สัปดาห์ไม่ต้องตกใจนะครับผมหลุมสิวก็จะค่อยๆตื้นขึ้นนะครับผม อันนี้เปรียบเทียบระหว่างใช้
กับการใช้
needle ใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ ก็จะเห็นว่าฝั่งที่เป็น needle เนี่ยมันจะคมชัดลงเฉพาะขอบมากกว่านะครับผม โดยส่วนมากเนี่ยหมอจะชอบใช้ หลังจากทำ subcision หรือว่า Infinity Microneedle RF หรือว่า Picosecond Laser นะครับรวมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยหมอก็จะใช้ TCA เก็บ นะครับผม โดยเฉพาะหลุมลึกอาจจะใช้เป็นพวก ice pick หรือว่า boxcar ที่ขอบชัดด้วยนะครับ หลังทำเนี่ย แนะนำกันแดดนะครับ ทาครีมบำรุงนะหลบแดดด้วยนะครับ อย่าไปแกะเลยนะครับปล่อยให้มันหลุดเองแล้วมันจะแดงๆอยู่สักนิดนึง ยิ่งคนผิวเข้มจะแดงค่อนข้างนานนะครับ แต่ว่าไม่ต้องตกใจนะครับ ประมาณ 2 อาทิตย์เนี่ยก็จะหายปกติระหว่างนั้นก็ทาครีมบำรุงได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีแนวทางการรักษาแผลเป็นหลุมสิวนะครับ ด้วย TCA CROSS หรือการแต้มกรดซึ่งมีมานานแล้วนะครับ หมอมา Update ว่า 1มีตั้งแต่การใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ 2 เป็น insulin syringe เหมือนในรูปนะครับ 3 จะเป็นลักษณะ painting คือจะ ใช้ insulin syringe นี่แหละ แต่ว่า paint แบบบริเวณขอบอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนระบายสีนะครับ ซึ่งก็ได้ผลดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ก็อย่างไรก็ตามก็ต้องขึ้นอยู่กับความชำนาญของแพทย์ด้วยนะครับ หากใครมีข้อสงสัยปรึกษาได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยนะครับ หรือว่าถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ถูกใจฝากไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์กำลังใจให้หมอนิดนึงนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ